สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ไปทำธุระมาทั้งวันเลยนะคะ แต่จะบอกว่านะคะ กลางคืนแล้วเย็นๆแล้วอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยังไม่ได้เติมหน้าเลยนะคะ และที่สำคัญคือยังไม่ได้ซับหน้าด้วย ดูความจริงกันค่ะ คือจะมีมันๆนะคะ วาวาวบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็ทีโซนตรงจมูกเล็กน้อย ส่วนที่อื่นเนี่ยจะบอกว่ามันคือความ เขาเรียกอะไรนะ เนียนเหมือนเดิม ไม่มีความมันเลย มีหัวก็หน้าผากก็จะมีนิดเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ โอใช้ตัวนี้เลยค่ะ นะ ลาชูเล่ Nano Powder Deluxe นะคะ เบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่นี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ มันจะปรับตามสภาพผิวสีผิวของเราเองนะคะ แต่จะบอกว่าเนี่ยค่ะ มันไม่มีความเป็นคราบนะคะ แล้วก็ไม่มีการตกร่องนะ ให้ดูแบบว่าชัดๆ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ เพิ่มแสงนิดนึงนะคะ นี่คือความจริงนะคะ ดูข้างนี้ค่ะ ดูข้างนี้นะคะ ดูไม่มีความเป็นคราบ แล้วก็ที่สำคัญคือมันใสแล้วก็เนียนนะคะ ส่วนนี้ก็อาจจะมีมันๆเล็กน้อย อ่ะ โอปาดให้ดู แต่ที่สำคัญคือมีความเป็นน้ำมันนะคะ แต่มันไม่เป็นคราบค่ะนะคะ นะ ก็ถือว่าพอใจแล้วก็แฮปปี้มากๆกับแป้งตัวนี้ เอาปรับแสงให้อีกทีหนึ่งอืมนะคะ ส่วนอื่นๆ พอเราลงแป้งแล้วที่สำคัญคือเราให้สังเกตคือส่วนอื่นไม่มีการไหลเยิ้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วหรือว่ามาสคาร่านะทาแป้งแล้วมันก็คือจะคงเมคอัพของเราได้อยู่บนบนผิวหน้าได้ตลอดทั้งวันจริงๆ นี่โอแต่งตอนเช้าตอนแปดโมงนะคะ และนี่คือเวลาถ้าตามจริงๆแล้วคือเวลาสามทุ่มนะ กี่ชั่วโมงแล้วไม่รู้ดูสิคะ ไม่ได้เติมหน้าเลยนะ และที่สำคัญคือไม่ได้ซับหน้าด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะ มันใสมากเลย เบอร์สี่ค่ะ ลาชูเล่ Nano Powder Deluxe เบอร์สี่ สุดยอดมากๆเลยอ่ะ นี่กล่องเขาสวยมากนะคะ ดูความเป็นแบบในกล่องของเรานะคะ นี่คือเพิ่ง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 แกะกล่องมา นี่เขาก็จะมีซองกำมะหยี่แบบนี้นะคะ และก็จะมีนี่เลย ว้าว นะคะนะคะ ก็นี่สวยมากนะคะ เคล็ดลับของโอนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้เลยนะคะ อยู่ได้ทั้งวันจริงค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะ บ๊ายบาย